สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับทีมชีต้าเองนะคะ เสือกล้าหาญนะคะ วันนี้เนี่ยชีต้ามี เคล็ดลับที่จะทำให้ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันลด ตัวเลขนะคะกันตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนที่พี่ๆไม่ใช้ทีวีแล้วใช่ไหมคะ พี่ๆสามารถถอดปลั๊กได้นะคะ แล้ว มันเนี่ยค่ะ จะเป็นการประหยัดไฟ นะคะ ถ้าพี่ๆเสียบไว้นานๆนะคะ ไฟอะค่ะมันจะวิ่งเข้าไปนะคะ แล้วมันไฟมันก็จะขึ้นขีดเลยนะคะพี่ๆและอันนี้ก็เป็นการประหยัดไฟอีกอันหนึ่งนะคะไปดูต่อไป พี่ๆคะ ถ้าพี่ๆใช้เครื่องแบบนี้ค่ะเปิดพี่ๆมาเปิดปิดน้ำเย็นใช่ไหมล่ะคะมันก็จะเสียค่าไฟใช่ไหมคะแต่เรามีตัวช่วยค่ะไปนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเยตินะคะแถม ยังประหยัดค่าไฟได้ด้วยค่ะ พอเราใส่น้ำเข้าไปแล้วนะคะ แล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปนะคะมันจะเย็นเหมือนออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะแค่นี้เองพี่ก็ประหยัดไฟได้แล้วนะคะ ไปกูดเย็นค่ะ ตัวแรกก็คือกุ้งเลยนะคะแต่เรายังรอตัวนี้นะคะ เป็นมันก็คือตัวแปลกๆที่อยู่ในตู้นะคะชิต้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะคะแต่การประหยัดค่าไฟก็คือถ้าเราไม่ใช้ห้องครัวอะไรใช่ไหมคะเราปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟนะคะไฟมันก็จะไม่ต้องใช้งานนะคะประหยัดไฟอย่างง่ายดายเลยนะคะ งั้นไปดูเคล็ดลับต่อไปของชิต้ากันค่ะพี่ๆคะถ้าพี่ๆเล่น iPad หรือว่าเล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วมันจะ เปลืองค่าไฟ แบบชิต้าใช่ไหมคะแต่ถ้าพี่ๆเลิกเล่นนะคะพี่สามารถมาเล่นทรายได้นะคะแค่นี้เองนะคะพี่ๆก็จะประหยัด ไฟแล้วค่ะแถมยังเล่นได้อีกด้วยค่ะมีเด็กเล่นโชว์แล้วค่ะ พืชสามารถเอามาเล่นได้ด้วยค่ะพี่พี่ชิต้าอยู่ในบ้านพักผ่อนก็ต้องมีพัดลมใช่ไหมคะ แต่ชิต้ามีเคล็ดลับประหยัดไฟมาบอกของคุณพ่อชิต้านะคะ ไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นลมธรรมชาติที่สามารถประหยัดไฟได้เลยนะนั่งอ่านหนังสือได้เลยค่ะ พี่ๆคะเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ถ้าพ่อของชีต้านะคะตัดหญ้าตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ พอชีต้าก็เลยตัดหญ้าตอนกลางวันเลยค่ะ แต่ ดูสิคะ
อืม
เพลงเพลง
ปลอดภัยมองอะไรก็เห็น
ปลอดภัยมองอะไรก็เห็นนะคะ ดูต้องขอบคุณดวงอาทิตย์มากเลยนะคะ ที่มอบวันนี้ให้มีกลางวัน วันนี้ให้มีวันกลางวัน งั้นไปดูเคล็ดลับต่อไปเลยค่ะ เคล็ดลับต่อไปนะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะลมมันก็จะเย็นนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ โอลานิโญ นี้นะคะก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ หวัง วันนี้ก็ขอตัวไปเล่นทรายก่อนนะคะ หวังว่าพี่ๆจะใช้เคล็ดลับ ชีต้าไปลดโลกร้อน แล้วก็ ลด ค่าไฟนะคะงั้นขอตัวไปเล่นทรายก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทรายก็สนุกดี